พระอาจารย์ชิด เดินทางไปจำพรรษาที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในชนบท ตามคำอาราธนาของชาวบ้าน วัดแห่งนี้เคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกโจรขโมยไปเมื่อหลายสิบปีก่อน จากนั้นเป็นต้นมา วัดก็เริ่มเสื่อมโทรมลง ไม่มีพระสงฆ์องค์ใดอยู่จำพรรษาได้นาน บ้างก็หนีไปเพราะความเงียบสงัดที่วังเวงเกินไป บ้างก็บอกว่าถูกผีหลอก ชาวบ้านจึงหวังว่าการมาของพระอาจารย์ชิดจะช่วยฟื้นฟูวัดให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง คืนแรกที่พระอาจารย์ชิดมาถึง ท่านสังเกตเห็นว่าบรรยากาศในวัดไม่ได้สงบอย่างที่คิด แต่กลับแฝงไปด้วยความรู้สึกอึดอัดและหนักอึ้ง เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองท่านอยู่ตลอดเวลา ในช่วงกลางดึก ท่านตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงสวดมนต์แว่วๆมาจากโบสถ์เก่า เสียงนั้นแผ่วเบาและฟังดูไพเราะ แต่เมื่อตั้งใจฟังดีๆกลับพบว่า บทสวดนั้นไม่ใช่บทสวดที่คุ้นเคย แต่เป็นบทสวดที่ผสมกับเสียงกระซิบที่ชวนขนลุกราวกับงูเลื้อย ท่านเดินออกจากกุฏิเพื่อไปดูให้แน่ใจ เมื่อไปถึงหน้าโบสถ์เก่า ท่านเห็นร่างเงาดำทะมึนของพระสงฆ์รูปหนึ่งกำลังยืนหันหลังสวดมนต์อยู่หน้าพระประธานในโบสถ์ ร่างนั้นสูงใหญ่ และมีกลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมา พระอาจารย์ชิดพยายามรวบรวมสติ และเปล่งเสียงถาม นั่นท่านผู้ใด อาตมาไม่เคยเห็นหน้าท่านมาก่อน ทันทีที่เสียงของท่านสิ้นสุดลง ร่างนั้นก็หยุดสวดมนต์แล้วหันหน้ามาหาท่านอย่างช้าๆ ใบหน้าของร่างนั้นไม่ได้มีดวงตา จมูก หรือปาก แต่เป็นช่องว่างสีดำมืดมิดที่ว่างเปล่า มีเพียงเสียงกระซิบที่ลอยออกมาจากช่องนั้นว่า อาตมาเป็นผู้ปกป้องวัดแห่งนี้ แต่ท่านไม่คู่ควร พระอาจารย์ชิดรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาล ความกลัวเข้าครอบงำจิตใจ ท่านมองเห็นภาพความหลังที่ฉายซ้ำๆราวกับฟิล์มหนังเก่าๆ ภาพของท่านในวัยรุ่นที่เคยแอบอ้างตัวเองเป็นพระเกจิอาจารย์ เพื่อหลอกเงินจากญาติโยม ภาพของการรับสินบนเพื่อปกปิดความผิด ภาพของการเบียดบังเงินทำบุญเพื่อความสุขส่วนตัว ภาพของความโลภที่เคยซ่อนเร้นไว้ภายใต้ผ้าเหลือง ทั้งหมดเป็นความผิดที่ท่านสำนึกมาโดยตลอด และไม่เคยคิดจะทำอีก ใบหน้าที่ไร้รูปของมารผ้าเหลืองนั้น ปรากฏใกล้เข้ามาเรื่อยๆ มันหัวเราะเยาะในความอ่อนแอของท่าน ท่านไม่ต่างจากอาตมา ท่านก็เป็นพระอลัลชีไม่ต่างกัน เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหัวของท่านราวกับระฆังที่แตกหัก พระอาจารย์ชิดทรุดลงไปกับพื้น หมดสิ้นเรี่ยวแรง ใบหน้าซีดเผือด ท่านพยายามรวบรวมสติ แต่ความกลัวและความละอายเข้าจู่โจม จนไม่สามารถทำอะไรได้ ก่อนที่ร่างนั้นจะเข้าถึงตัวท่าน พระอาจารย์ชิดรวบรวมลมหายใจเฮือกสุดท้าย เปล่งเสียงออกมาด้วยจิตที่แน่วแน่ ถึงตัวอาตมาจะเคยเป็นพระปลอม แต่จิตอาตมาก็ยังมุ่งมั่นในธรรม และจะไม่มีวันยอมให้มารร้ายอย่างท่านเข้าครอบงำได้ ทันทีที่เสียงนั้นสิ้นสุดลง ร่างไร้ใบหน้าก็กรีดร้องอย่างเจ็บปวด ราวกับถูกน้ำร้อนสาดใส่ มันสลายหายไปในความมืด เหลือไว้เพียงกลิ่นเหม็นไหม้และเสียงกระซิบแผ่วเบาว่า ไม่ต่างกัน ในวันรุ่งขึ้น พระอาจารย์ชิดได้เรียกชาวบ้านมาช่วยกันทำความสะอาดโบสถ์เก่า เมื่อรื้อพระพุทธรูปเก่าที่ตั้งอยู่หน้าโบสถ์ออก พวกเขาก็พบโครงกระดูกของพระสงฆ์รูปหนึ่งซ่อนอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป ชาวบ้านเล่าว่า พระรูปนั้นคืออดีตเจ้าอาวาสที่หายตัวไปอย่างลึกลับ หลังจากที่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ถูกขโมยไป พระอาจารย์ชิดจึงเข้าใจว่า มารผ้าเหลืองนั้นไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นวิญญาณของอดีตเจ้าอาวาสที่ยึดติดกับความอาลัยในทรัพย์สินและยศถาบรรดาศักดิ์จนกลายเป็นวิญญาณร้ายที่คอยหลอกหลอนผู้ที่เข้ามาในวัดแห่งนี้ ท่านได้ทำพิธีสวดมนต์อุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณนั้นเพื่อเป็นการปลดปล่อย หลังจากนั้นมาก็ไม่มีใครได้ยินเสียงสวดมนต์ปริศนา หรือเห็นร่างของมารผ้าเหลืองอีกเลย พระอาจารย์ชิดใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ กับการปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัดยิ่งกว่าเดิม ท่านได้เผชิญหน้ากับความโลภในจิตใจของตนเอง และเอาชนะมันได้ในที่สุด ท่านตระหนักดีว่า การจะบรรลุธรรมนั้นไม่ใช่แค่การละทิ้งทางโลกภายนอก แต่ต้องละทิ้งกิเลสในจิตใจให้ได้เสียก่อน